สวัสดีครับ ข่าวด่วนกรมการจัดหางานเปิดแล้วครับผม เปิดให้คนต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ได้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ตามมติ ครม. 5 กรกฎาคม 2566 สำหรับต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องนะครับ สามารถมาขึ้นทะเบียน โดยผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนรายชื่อได้ ต้องเป็นนายจ้างและบริษัทที่นำเข้าเท่านั้นนะครับ ต่างด้าวไม่มีสิทธิ์มายื่นเองนะครับผม สำหรับนายจ้างท่านใดที่สนใจนะครับผม อยากจะมีต่างด้าวเป็นลูกน้องหรือว่ามาทำงานให้กับเรานะครับ ตอนนี้เปิดแล้วครับผม สำหรับต่างด้าวที่เอกสารไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ไม่ถูกต้องนะครับผม หรือว่ายังผิดอยู่นั่นเองนะครับ สามารถมาเข้าสู่ระบบให้มันถูกต้องได้แล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้กรมการจัดหางานเปิดแล้วนะครับ หรือสำนักงานจัดหางานเข้าไปได้ทุกจังหวัดเลยนะครับผม เข้าไปแจ้งเพื่อที่จะให้ต่างด้าวของเราถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้เปิดแล้วถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ แล้วก็ส่วนผู้ติดตามที่อายุไม่ถึง 18 ปี ก็สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ โดยตามสิทธิ์ของบิดามารดาตามสิทธิ์เลยครับผม สำหรับผู้ที่เป็นผู้ติดตามของต่างด้าวนะครับ สามารถอยู่ในประเทศไทยได้ ส่วนต่างด้าวที่ยังไม่ถูกต้องหานายจ้าง แล้วก็ให้นายจ้างมาขึ้นทะเบียนตามถูกต้องได้เลย หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับผม เพียงใส่ข้อมูลของต่างด้าวเข้าไปในระบบ และก็รูปถ่ายด้านหลังต้องเป็นพื้นหลังสีขาวเท่านั้นด้วยนะครับผม เอาละครับ รีบลงทะเบียนกันเลยนะครับผม เพราะว่ารอบนี้เปิดแล้วนะครับ ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ติดตามข่าวสารดีๆ ได้ครับผม และเจอกันในคลิปต่อไปครับ